ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ในระหว่างที่นิกรอเพื่อนไปรับโหลดอยู่ทุกคน ตอนนี้ก็เห็นรถสองคันเนี่ย คือจอดทิ้งร้างไว้นานมากอยู่ที่จอดหัวลากเนาะ นี่ก็เลยจะมาถ่ายให้ทุกคนดูว่าข้างในอ่ะมันเป็นยังไง อืม เป็นรถส่งของพัสดุในเมืองนะทุกคน ดูสิ นี่ทะเบียน California ด้วย ชัดเจนเห็นไหมเดี๋ยวไปดูกัน โอ้ อ๋อแล้วก็มีนี่ด้วยนะทุกคน รถทุกคันไม่ว่าจะเป็นรถ truck ก็แล้วแต่นะ จะมี A B C Fire Extinguisher เขาเรียก เป็นถังดับเพลิงเนาะ แล้วก็แพนให้ดูข้างในกันว่าเป็นยังไง โอ้นี่เป็นประมาณนี้เลย ก็เป็นชั้นวางของส่งของพัสดุของเขาเนาะ ซึ่งรถคันนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วนะทุกคน เออมาดู โอ้ นี่ FedEx น่ารักมากทุกคน FedEx จงเจริญ